สวัสดีค่ะ รายการมาดามตามมาแซวสัปดาห์นี้มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์คนไหนกันบ้างไปชมกันเลยค่ะเปิดมาด้วยความหวานของคู่รักคู่นี้กันเลยค่ะสำหรับคู่ของสาวเก๋ไก๋และแฟนหนุ่มสายฝออาบีนั่นเองค่ะที่ล่าสุดสาวเก๋ไก๋เนี่ยก็ออกงานอีเวนต์แถมยังได้มีการควงหนุ่มอาบีออกงานอีกด้วย งานนี้เรียกได้ว่าหวานฉ่ำมากๆเพราะว่าหลังจากที่หลายคนเนี่ยจับตามองคู่นี้มาสักระยะ หลังจากที่เขาเปิดตัวก็เรียกได้ว่าความหวานเนี่ยฉ่ำสุดๆไปเลยค่ะล่าสุดสาวเก๋ไก๋เธอได้เปิดใจถึงรักครั้งนี้ด้วยจะหวานฉ่ำขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
น่ารักยังไงล่ะคะ
เออ
เป็นคนน่ารักอะค่ะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเรา happy เรามีความสุข
แสดงปะ
เราก็เปิดเลย เราก็เปิดกับทุกคนว่า อ๋อ เก๋ไก๋ เก๋ไก๋ มีแฟนแล้วนะ
เออ
เรารู้จักกันตอนช่วงคริสต์มาสปีที่แล้ว
เออ
แล้วเราก็ได้คริสต์มาสปีที่แล้วอะเราก็เหมือนแบบขอว่า เฮ้ยขอกับซานต้าเนาะว่า อยากมีคนที่อยู่กับเราในคริสต์มาสอีกปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอาจจะได้ยินไงเขาก็เลยส่ง RV มา ตกหลุมรักไม่ใช่ จำไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนน่ารักดีแล้วเป็นช่วงที่เราอยากฝึกภาษาใช่ค่ะ
เออ
เราก็เลยเหมือนได้คุยเป็นเพื่อนกันก่อนนะตอนนั้น
แล้วที่ status เป็นแฟนมันนานหรือยัง
ค่ะ หนูอายุ 28 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันที่ 28
เดือน
เดือนวันเกิดเดือน 9
โอ้เดือนปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
อ่า
เรียกได้ว่าอิจฉากันทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับความรักครั้งนี้ของสาวเก๋ไก๋เรียกได้ว่าน่ารักและก็เหมาะสมกันมากๆเลยทีเดียวค่ะปิดท้ายด้วยเรื่องราวสุดน่ารักของอีกหนึ่งคู่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาอย่างสาวคิมเบอร์รี่และหนุ่มหมากปริญนั่นเองค่ะที่ช่วงนี้ค่ะมักจะเห็นสาวคิมเบอร์รี่เนี่ยทำคอนเทนต์วัดใจคุณสามีอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นปล่อยมากี่ EP ก็เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆนั่นเองค่ะล่าสุดไปเจอกับสาวคิมเบอร์รี่มาก็ได้มีการสอบถามเรื่องคำถามวัดใจที่ชอบทำกับคุณสามีหน่อยงานนี้สาวคิมจะว่าไงไปฟังกันเลยค่ะ
ต่างชาติเขาเล่นกันมันไปเกี่ยวกับจิตวิทยาหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า
เราก็เลยแบบว่าลองถามเล่นๆดูไม่ได้บอกเขาก่อน มันก็เป็นคำถามที่โดนอยู่แล้ว
คือเราตั้งใจจะแกล้งสามีว่างั้นเถอะ
ก็มันสงบเกินไปนิดนึง <laughs> อยากจะมีแบบว่า ความแสงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสีสันในชีวิตคู่
อ่า
เราก็อยากรู้ไงว่าเขาจะตอบแบบที่เราอยากฟังไหม
อ้าวแล้วก็ต้องเป็นคำตอบที่เราอยากฟังด้วยเหรอ
ใช่
ไม่รับความเห็นต่างเลยอะฮะ
ก็คิมมันจะมีคำถามหนึ่งที่คิมถามว่า ถ้าคิมตาย จะฝังศพพร้อมคิมไหมหรือจะไปฝังศพกับเมียใหม่
เออ เออ
เขาก็บอกว่ายังไม่ได้คิด
เออ
ยังไม่ได้คิดแปลว่าอะไร <laughs> แสดงว่าคิด
เออ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเพราะยังไม่ตาย
ไม่กลัวเขาเอาคืนเหรอวันหนึ่งเดี๋ยวเขาไปหาคำถามจิตวิทยามาเล่นกับเราบ้าง
ไม่มีทาง
<laughs> ทำไมเพราะอยู่ในกำมือ
เขาไม่เล่นอะไรเลย ล่าสุดเขาถามว่ารักคิมมากแค่ไหน
เออ
รักเท่าแฮร์รี่เลย
รักเข้าหมา
ตอนเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย
เออ ก็ยังโอเคยังได้รักเข้าหมานะไม่น้อยกว่า
คิดว่าน้อยกว่า ทุกวันนี้เข้ามาในบ้านแฮร์รี่
เออ
ก่อนเลยอ่ะคิดว่าจะวางยาแฮร์รี่เหรอ
เขากลัวอะไรกลัวเขารักหมา
กลัวรักหมามากกว่า ไม่อยากมีลูกแล้ว
เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่ารักมากๆสำหรับคู่นี้ค่ะ หลายคนก็แซวว่าสามีไม่ใช่ผู้ประสบภัยใช่นั่นเองค่ะสำหรับหนุ่มหมากปริญเป็นไงกันบ้างคะสำหรับสัปดาห์นี้มาดามตามมาแซวถูกอกถูกใจชาวด้อมกันไหมคะสำหรับสัปดาห์หน้ามาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์คนไหนอย่าลืมติดตามที่มาดามเม้าท์ทุกวันเสาร์6โมงเย็นเป็นต้นไปทางเพจมาดามเม้าท์นะคะ